ว้าวใครที่สามารถมาเป็นดวงอาทิตย์ของดอกทานตะวันได้อะ
เออ
มันจะทำให้ดอกทานตะวันอะรัก
อื
ทางชีวิตเลย
ม สวัสดีครับทุกคนผมไนซ์นะครับ แล้วก็ อ้าวกันเนอร์ไปไหนอะกันเนอร์
เอ้าสวัสดีครับพี่ไนท์
สวัสดีครับไม่แต่ว่าทำไมถึงถือตะกร้าดอกทานตะวันมา
ไปเก็บดอกทานตะวันมาเมื่อกี้ไอทางเข้าข้างหน้าตรงนั้นดอกทานตะวันเต็มเลยอ่ะ
โอ้โหกะว่าจะเซอร์ไพรส์ซะหน่อย
อุ้ยน่ารักมาก
คือเราก็มีเหมือนกัน คือเห็นว่ากันเนอร์ชอบดอกทานตะวันไง
ครับ
ก็เลยแบบว่าพามาที่นี่ เพราะว่าครั้งที่แล้วกันเนอร์พาไนท์ไป
อ๋อ โคราชใช่ไหมครับ
ใช่ ครั้งนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะพามาที่สบายๆแบบโรแมนติกเออ
อ่า อุ้ยดีจังเลย
แล้วก็เห็นกันเนอร์
ก็ว่าอยู่ทำไมแบบนัดมาแบบที่ที่ดอกทานตะวันเยอะขนาดนี้
ใช่เพราะรู้ว่ากันเนอร์ชอบไง
อุ้ยดีจังเลยอ่ะรู้ใจสุดเลยคือจริงๆอ่ะการเห็นคาเฟ่เนี้ยจากในแบบหลายแพลตฟอร์มมากแล้วก็เพื่อนก็ส่งมาให้ดูอีกว่าควรจะมาเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ไม่ไกลด้วยบ้านเพื่อนคาเฟ่ทุกคน
เป็นไง รู้ใจปะ อืม อืม ใช่ ก็วันนี้นะครับเราจะพากันเนอร์เนี่ยไปถ่ายรูปนิทรรศการดอกทานตะวันไปถ่ายรูปข้างบนก่อน
โอเค
แล้วพอเสร็จจากอันนั้นจะพาไปเห็นเสื้อเคยเห็นปะที่เป็นเสื้อสีขาวแล้วก็แบบเห็น
ครับอ๋อแปะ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 อย่างนี้ใช่ปะ
ใช่แปะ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 แล้วก็มีน้องหมีที่แบบว่าเราไปแบบเทสีอะไร
อุ้ย ว้าวน่าสนใจมากงั้นขอแปลงสุดท้ายก่อนเลย
ทีละอันค่อยๆใจเย็นค่อยๆใจเย็น
โอเคโอเค ครับงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนเลยดีกว่ากันอยากเห็นกับตาเนื้อแล้วว่าเป็นยังไงโอเคครับ
เออ แปะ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 
โอ้ ว้าวโหสวยมากพี่ไนท์ ว้าว Sunflower Dream
Sunflower Dream
ดอกทานตะวันมัน
หมายถึง
หมายถึงความซื่อสัตย์
ใช่
คือดอกทานตะวันจะหันไปหาแค่ดวงอาทิตย์แค่ดวงเดียว
อืม
ดังนั้นแปลว่าถ้าใครที่สามารถมาเป็นดวงอาทิตย์ของดอกทานตะวันได้อะ
เออ
มันจะทำให้ดอกทานตะวันอะรัก
อื
ทางชีวิตเลย
มมีความหมายดีมาก
ดอกทานตะวันอาจจะมีหลายดอกได้แต่ว่าดวงอาทิตย์มีแค่ดวงเดียว
อ๋อ นี่ตอนตะวันสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะมาเก็บดอกทานตะวันตรงนี้ได้ยังไงโอ้โหอันนี้คือปลูกกับมือนะ
ก็เห็นมันสวยดีอะครับเก็บไม่ได้หรอกครับก็เห็นมันสวยดีอะเก็บไม่ได้หรอกครับ
เก็บได้เลยครับเอาไปทั้งสวนได้เลยครับอยากได้ตรงไหนอีกไหมครับเดี๋ยวผมช่วยเก็บให้
คือผมเก็บมาเยอะอะผมให้
ให้เลยเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันเหมาะกับคุณสุดๆไปเลย
อันนี้ก็คือดอกบ้านผม
<laughs>
คุณให้ดอกที่เก็บมาจากบ้านผมรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ปลื้มปริ่มอย่างมาก
ครับ คือผมเห็นว่ามัน
เลยทีเดียว
<laughs> แบบน่ารักเหมือนกับคุณผมก็เลย
คือไม่ต้องเกรงใจนะครับ อันนี้คือผมเก็บมาให้คุณเฉย
ได้ครับ
อืม
ส่วนผมก็มีของจะให้เหมือนกันครับ
จริงเหรอครับ
ใช่
คุณมีอะไรจะให้ผมเหรอครับ
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid.
เป็นดอกที่คุณเพิ่งให้ผม
คุณให้คืนเหรอ
อุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยพี่ไนท์น่ารักอ่ะ
เก็บใบหนึ่ง
อันนี้เราจะเอาไว้บนหิ้ง
จริงเหรอ
หิ้งห้อย
เนี่ยครับเรื่องถ่ายกัน น่ารักไหม
โห
นี่
ไหน โห ฮะอะไรอ่ะ
จะลงไปทำไมนี่กิจกรรมต่อไปจะพามาทำนี้เทสีตุ๊กตาแบบนี้
อ๋อ ว้าว
เราทำให้กันเนอร์หนึ่งตัวกันเนอร์ทำให้นี่หนึ่งตัวจับกัน
ได้
กันเนอร์เลือกให้นี่ก่อน
โอเคงั้นน่าจะเป็นน้องบันนี่ก็แล้วกันอ่ะ
เฮ้ย
เห็นปะ
น่ารักมาก
นี่เพราะพี่ไหนเขาน่ารักเหมือนกระต่ายไงเห็นไหม
เออ
เหมือนกระต่ายปะ อ่ะแล้วของกันนะของกัน
ถ้าเป็นกันเนอร์เหรอกันเนอร์ก็ต้องเป็นตัวนี้
ได้น่ารักมาก
ได้ไหมเพราะแก้มตุ้ยตุ้ยเหมือนกัน
กำลังดี
มันน่ารักไง มันน่ารักไงมันแบบว่าดูเป็นน้องหมีอ่ะ
โอเคงั้นเอาตัวนี้เหมือนกันมาก โอเค โอเคครับเดี๋ยว
ก็มันน่ารักอะตัวเนี้ย
เราไป เทสีกันดีกว่าครับทุกคนไปกัน
เริ่มจากของผมก่อน คือผมมีภาพในหัว คือแบบว่าเทออกมาแล้วให้มันดูแบบว่าเป็นอวกาศนิดนึง
ว้าว
แบบว่าท้องฟ้าตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
เปล่าเพิ่งนึกได้เมื่อกี้
ของกันนะครับเป็นคอนเซปต์ของความพาสเทลครับผม
เออ
พี่ไนท์จะใช้อะไรที่มันดูน่ารักแล้วก็ดูพาสเทลและกันคิดว่าสีพาสเทลมันดูเข้ากับพี่ไนท์ดี
อืม เออน่ารักมากน่ารักมากงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยไหมไป
ครับ ทำเลย
go go
ไปกัน
อย่างนี้เย
เย้
้ถึงเวลาที่เราจะต้องเริ่มทำแล้ว เริ่มจากใส่ถุงมือก่อน
ใช่แล้ว โอเคโหแล้วอุปกรณ์ก็คือ
อุปกรณ์เยอะ
การทำศิลปะนี่
ศิลปะ
มีไซลิงเอามาทำอะไรอ่ะ
เอาแบบฉีดไงแบบว่าอยากได้สีไหนเพิ่มก็ฉีดเข้าไป
อ๋อแล้วแก้วนี้
เออชนชนอ่ะชนชนชนนี่
อะไรอย่างเงี้ยวะ
เออ
ได้ไหมได้ไหมโอเค
ไปเรื่อยมา เริ่มเลย
อุ้ยตื่นเต้นมาก
ไม่กล้าเทอ่ะ
เริ่มเลยนะครับ
เริ่มเลย
แล้วแต่ว่าเราอยากจะเทอะไรยังไง
ให้กันเนอร์เทก่อน
เอากันเนอร์เทก่อนเนาะโอเคโอเคได้
อยากรู้อ่ะ อืมเทบ้าง กันเนอร์เราจะตั้งใจทำให้นะ ถึงแม้ว่า
ได้
รอดูผลลัพธ์ดีกว่า
ได้ไหมครับ
น้องมีจะงอยผมให้ด้วย
<laughs>
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วถ้าแบบเราตั้งใจเกินไปมันก็จะแบบว่าเราต้องแบบ
ไม่งานศิลปะก็แบบประณีตนิดนึงไง
ได้ได้เอาเลยครับเต็มที่เลย
มันมีสลิงด้วย
ไส้ลิงนี่เราแบบสามารถฉีดฉีดเข้าไปใช่ไหม
ใช่แบบว่าเพิ่มสี
โอเคครับ
โอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับน่ารักไหมเหมือนเขาบอกว่าต้องรอให้แห้ง3 วันแล้วเดี๋ยวร้านส่งไปให้ใช่ก็รอรับเป็นไงสนุกไหมกิจกรรมนี้
ครับ สนุกครับเราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อะเพราะว่าตอนที่ เราเด็กๆอะเนาะเราความคิดสร้างสรรค์แล้วเรื่องความคิดนอกกรอบอะไรอย่างเงี้ยมันโอ้โหเต็มไปหมดเลย
อืม อืม อืม
แต่ว่าพอยิ่งโตขึ้นมาเนี่ยสังคมมันทำให้เราต้องตีกรอบตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอความคิดสร้างสรรค์พวกเนี้ยมันก็จะน้อยลงนะครับในแบบวัยที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่โตแล้วเวลาได้มาทำอะไรอย่างงี้ก็เหมือนแบบได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองอะเออได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ อืม ซึ่งคำตอบลึกซึ้งมาก <laughs> ลึกซึ้งสุดๆแต่ว่าแบบมันก็ได้ใช้จินตนาการอะไรเงี้ยได้แบบเหมือนระบายนู่นนี่นั่นใครนะคะแบบว่าอยากพาเพื่อนอยากพาแฟนอยากพาคนรู้ใจแบบมาทำอย่างนี้ก็ผมว่าแบบเป็นกิจกรรมที่ดีเลยดังนั้นก็เดี๋ยวไปทำกิจกรรมต่อไปดีกว่ายังมีอีก
ครับ เฮ้ยมีอีกเหรอ
อันนี้มันแค่ออเดอร์ไปเฉย
ไปไปเลย ไป
<laughs>
มาเร็ว มาพี่ไนท์เรามาแต่งตัวกันดีกว่าครับ
โอ้โห กันเนอร์
ฮะก็นี่ไงมัดอยู่
อ๋อ ไหนทำไงนะ ไหนทำไงนะกันเนอร์ต้องมาไงนะ
ถูกแล้วพี่ไนท์ถูกแล้วแบบนี้แหละ แบบนี้แหละถูกแล้ว
เฮ้ยวันนี้จะได้เป็น
โอเค
โอเคครับ
มางั้นใครทำก่อนอ่ะเดี๋ยวการทำก่อนได้
ได้
อ่ะเดี๋ยวการทำให้พี่ไนท์ก่อน เออระบายสีน้ำเงินให้หน่อยได้ไหมครับ มามามาเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยเดี๋ยวนะหันหน้าออก
เดี๋ยวเพิ่ง
มันต้องทำตึงๆป่ะครับ
กันเนอร์เอามือมาข้างหน้าก่อนแล้วถึงจะไม่งั้นมันจะ ถึงแล้ว
ตึงยัง
ถึงแล้ว สีติดแล้ว ถ้าแฟนคลับคนไหนนะครับสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปประมูลเริ่มต้นที่กี่บาทนะอ่ะ1,000เฮ้ยไม่เอาดีกว่าผมเก็บไว้ดีกว่าเพราะว่ามีตัวเดียวในโลก ผมไม่ให้หรอกครับ
หัวใจอยู่ข้างไหนนะ
มันจะอยู่ข้างซ้าย
เห็นไหม
น่ารักมาก อะไรอ่ะ อ่านว่า
อ่านว่าจอง
จองหัวใจเหรอ
ใช่
น่ารักไหมครับทุกคนทำไมต้องเป็นคำว่าจอง
ก็จองไว้จองไว้ได้ปะ
ทำไมต้องจองอ่ะก็ให้ไปแล้วนี่ก็ให้ไปแล้วนี่
เอางั้นเขียนใหม่ได้ปะ เสร็จแล้ว
อ้าวนี่คนเขาจะรู้เหรอว่ามีใครจอง ของกันมาต่อไปตานี่ทำบ้าง
มา
ต่อไปนะครับก็จะเป็นตาผม เพื่อนต้องเอานี่มือนี่ก่อนไม่กันเนิ่นต้องกลับ
อ๋อโอเค
โอเค เอานะ
แป๊บนะโอเคพร้อมครับ
1 2 3
อุ้ยเย็นเย็น ว้าว นี่น่ารักจัง
น่ารักอ่ะ ยังไม่เสร็จ
เอายังไม่เสร็จเหรอ
เสร็จแล้วอุ้ย
อุ้ย
เขียนผิด
อะไร
มันต้องเป็น N อันนี้ต้องเป็น GN
อ๋อทำไมอ่ะ
สลับกันสลับกันไง
เอาแล้วเอา GN ไปข้างหน้าไม่ได้เหรอ
ก็แล้วแต่
อ๋อ โอเค มันก็เป็นแบบนั้นมาตลอด
ต่อไปผมจะทำข้างหลังให้กันเนอร์ต่อ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เฮ้ย ทำไม นิสัยขี้โกงอ่ะ
ก็แค่เขียนคำว่ารวยเฮงปังเนี่ย
ใช่
มันจะต้องอายเลยขนาดนั้น
ใช่
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ
เพ้นเสื้อด้วยมือเรา
สนุกไหมพี่ไนท์
สนุกนะมันแบบเหมือนได้ใช้จินตนาการแบบว่าได้เลอะเทอะอะไรเงี้ยสนุกดีชอบ
ระหว่างเมื่อกี้เทสีใส่ตัวตุ๊กตากับอันเนี้ยอันไหนใช้จินตนาการเยอะกว่ากัน
อันเมื่อกี้เยอะกว่า
หรอ
มันยากกว่านะแบบว่าเทอะไรเงี้ยมันควบคุมไม่ได้ไง
แต่กันรู้ว่าอันไหนใช้ความรักเยอะกว่ากันอันไหนใช้ความรักเยอะกว่ากัน
อันไหนอะอันไหน
คิดว่าทุกคนน่าจะรู้คำตอบอยู่ละ
สนุกไหมวันนี้
สนุกสนุกคือจริงๆชอบตั้งแต่ตอนที่ไปนิทรรศการข้างบนแล้วครับ คือปกติเห็นแต่ในโซเชียลมีเดียได้มาเห็นของจริงแล้วรู้สึกว่าสวยแอร์เย็น
ใช่ แล้วก็มี paint สีเสื้อ paint ตุ๊กตาอะไรเงี้ยก็ใครนะครับที่แบบว่าว่างๆ
ครับ
ก็มาที่คาเฟ่บ้านเพื่อนได้
ใช่แล้วทุกคนมันมีกิจกรรมให้ทำแบบเยอะมากๆทุกคนสามารถอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นจนถึงคาเฟ่ปิด
แล้วก็ยังมีของกินให้กินด้วย
ก็ยังได้ ใช่แล้วของกินอร่อยมากครับยังไงก็ฝากนะครับผมคาเฟ่บ้านเพื่อนด้วยแล้วก็
ไปเจอกัน vlog หน้าว่าครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกัน
ใช่แล้วยังไงก็ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับผมกันเนอร์แล้วก็ไนซ์ครับ
ฝากซีรีส์เรื่อง Knockout หมัดน็อกล็อกหัวใจด้วยนะครับ on air ทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มครึ่งครับอย่าลืมไปดูพวกเราสองคนกันด้วยนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย